ใช่โบกาโตไม่มี คนรู้จักเขารู้จักแต่มวยไทยแต่ขอบอกไปนะ แล้วเอาไปเอาไอแชร์ให้คนไทยดูไปรู้ด้วยตอนนี้โบกาโตกลายเป็นมรดกโลกไปแล้วยูเนสโกเขายืนยัน โบกาโตให้เป็นมรดกโลกไปแล้วโบกาโตไปรอมวยไทยแล้ว มวยไทยแหละยังไม่ได้ เข้าไปเลย เขาให้มวยไทยรออยู่ก่อน เขาคิดดูก่อนเขาหาหลักฐานก่อน อย่ามาอวดนะมวยไทยอ่ะ ที่เขาไม่ให้มวยไทยเข้าเป็นมรดกไง เพราะว่า ยังไม่ชัดเจนว่ามวยไทยมาจากไหน กุนขแมร์ โบกาโต เข้ามรดกโลกไปแล้ว แล้วฝากให้ คนไทยบางคนด้วย ที่ด่ากัมพูชา
สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะครับมาแล้วครับผู้กล้าชาวเขมรสุดห้าวเลยครับออกมาใส่มวยไทยยับเลยครับบอกว่าโบกตนั้นไปรอมวยไทยตั้งนานแล้วโดยมีหนุ่มเขมรนะครับอัดคลิปผ่านโซเชียลดีใจมากที่โบกตไปไกลถึงมรดกโลกแต่มวยไทยยังทำไม่ได้เพราะไม่รู้ที่มาว่ามาจากไหนกำเนิดมาอย่างไรยังคงเป็นประเด็นดราม่าไม่หยุดครับในโลกโซเชียลตั้งแต่กัมพูชาเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์แล้วบรรจุลงในการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม แถมยังบอกอีกว่ามวยไทยของเราครับได้รับอิทธิพลมาจากโบกตอปัจจุบันครับยูเนสโกมีมติขึ้นทะเบียนมวยเขมรหรือกุนโบกตอเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับและล่าสุดครับมีหนุ่มกัมพูชารายหนึ่งครับได้อัดคลิปตอบกลับคอมเมนต์ที่บอกว่าคนทั่วโลกรู้จักมวยไทยแต่ไม่มีใครรู้จักโบกตอผ่าน ติ๊กต็อก โดยทั้งหนุ่มกัมพูชารายนี้นะครับก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าโบกตอคนไม่ค่อยรู้จักแต่มวยไทยคนเขารู้จักแต่ขอบอกไว้เลยนะแล้วเอาไปแชร์ให้คนไทยดูด้วยว่าโบกตอเป็นมรดกโลกไปแล้วยูเนสโกเขายืนยันมาแล้วโบกตอไปรอมวยไทยแล้วแล้วที่มวยไทยเขายังไม่ให้เพราะว่าเขากำลังรอหาหลักฐานไม่รู้ว่าแหล่งกำเนิดมาจากไหนเพราะคนเขมรเกิดจากโบกตอมวยไทยก็เกิดจากโบกตอถ้ามวยไทยไม่ได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัยก็จะไม่มีมวยไทยอยุธยาก็รับมาจากสุโขทัยตอนนั้นอยุธยารุ่งเรืองพูดเป็นความจริงแล้วก็ไม่ได้โกรธคนไทยด้วยแต่เกลียดคนไทยบางคนคนกัมพูชาบางคนก็มีดีคนไทยบางคนก็มีดีคนกัมพูชาบางคนก็มีชั่วคนไทยก็มีชั่วที่คุณบอกว่ากัมพูชารับอิทธิพลมาจากอินเดียใช่เรายอมรับแต่คุณเองก็ไม่ยอมรับว่าคุณได้รับอิทธิพลมาจากกัมพูชาซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางเขาก็ยังเคยทำคลิปมาว่าคนไทยด้วยครับว่าเรียนเยอะแต่โง่จนเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงไปรอบที่แล้วครับและมาครั้งนี้ครับล่าสุดครับเน้นย้ำครับฝากบอกฝากแชร์ถึงคนไทยด้วยครับทำเอาโซเชียลระอุเลยครับร้อนแรงจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ ซึ่งชายชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ แอดก็ได้ไปเจอข้อมูลหนึ่งครับ เขาน่าจะเป็นนักกีฬาเพาะกายทีมชาติของกัมพูชาด้วยครับ ถึงว่าครับคุ้นๆหน้าอยู่ครับ โดยในกีฬาเพาะกายครับ อย่างที่เราทราบๆกันครับ ว่าทางกัมพูชาเองนั้นได้ยกเลิกกีฬาประเภทนี้เนื่องจากเจอสารกระตุ้นในนักกีฬาของตัวเองครับ ก็ไม่รู้ว่าโกรธสมาคมตัวเองแล้วก็มาพานที่ไทยเราหรือเปล่านะครับ และสำหรับคอมเมนต์นะครับก็เดือดจัดเลยครับชาวไทย เราลองไปรับชมรับฟังความคิดเห็นแล้วคอมเมนต์กันได้เลยครับ มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ เราเสียเวลากับสิ่งที่เห่าหอนมานานแล้ว เสียอารมณ์กับตรรกะที่ไร้การศึกษาไร้เหตุผลของเผ่าพันธุ์ที่เป็นบรรพบุรุษเป็นทาสมาอย่างยาวนาน มาที่เม้นต์ถัดไปครับ ปล่อยให้เขาเห่าไปครับ มาแย่งอะไรไปไม่ได้ สร้างเองก็ไม่เป็น แค่เราไม่ให้เขามาทำมาหากินในบ้านเมืองเราก็พอ ความคิดเห็นท่านถัดไปครับ ไทยเขาจะเดินหน้า จะดึงไทยให้มาจมปักอยู่กับกำแพงกับตัวเองอย่างนี้หรอ ไม่เอานะ เสียเวลา เรามาช่วยกันพัฒนามวยไทยกันดีกว่า มาเสียเวลาเถียงกับคนแบบนี้ มาที่เม้นต์ถัดไปครับ ดีใจด้วยละกัน ขอให้ชีวิตปากท้อง และประชาชนดีขึ้นเทียบกับระดับโลก เหมือนมรดกโลกที่ได้ขึ้นทะเบียนด้วยละกันครับ มาที่คอมเมนต์ถัดไปครับ คนไทยมีเมตตาคนกัมพูชามาใช้แรงงานในไทย ขนลูกขนหลานมาโรงเรียน พูดจาแบบนี้น่าจะให้กลับไปเรียนที่ประเทศของเขา ไม่น่าให้มารู้หนังสือไทยเลย ระวังผลข้างเคียงวันข้างหน้า คอมเมนต์ท่านถัดไปครับ ได้ข่าวว่าโบกตจดในฐานะพิธีกรรมเซ่นไหว้บรรพบุรุษหรือเปล่า แล้วตกลงคุยกันเองเคลียร์กันหรือยังว่าสร้างเรื่องให้สยามเอาอันไหนไปแน่ระหว่างโบกตกับกุนขแมร์ วันนั้นมีใครแคปมาให้ดูในเพจว่ากุนโบกตจริงๆแล้ว แต่เดิมมันแปลว่าวิชาต่อสู้ด้วยกระบองสั้นแบบเขมร เพิ่งมากลายเป็นคำว่ามวย ตอนที่ครูเถื่อนซานกิมซอมโนขึ้นมาเอง ส่วนกุนขแมร์อะไรนั่น อย่าไปเรียกด้วยชื่อนั้น อย่าไปช่วยเขาสร้างแบรนด์ มันก็แค่มวยไทยในกัมพูชา ที่นักมวยไทยไม่รักดีบางกลุ่มแถวนั้น เห็นว่าเล่นมวยไทยไปก็ไม่ดัง ก็ไปตั้งสำนักแบรนด์ของตัวเองแค่นั้น แล้วด่าสยามก๊อปหรอ วัฒนธรรมของพวกคุณตอนนี้ได้ข่าวว่าไปลอกมาจากรัตนโกสินทร์ทั้งดุ้น ความคิดเห็นถัดไปครับ โบกตไม่ใช่การสู้ด้วยมือเปล่า ที่เขมรขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก กุนขแมร์เป็นชื่อเรียกกัน หลังจากที่มีภาพยนตร์องค์บาก อย่าสับสนแยกกันครับ เม้นถัดไปครับ สุดปวดหัวกับเขมร อายุ ห้าสิบหก ปี เพิ่งเคยได้ยินกุนขแมร์ปีนี้แหละ มวยไทยเกิดขึ้นมาก็เห็นและภูมิใจที่คนไทยทำได้ดี มวยไทยคืออัตลักษณ์ไทยที่ชาติอื่นก๊อปปี้ไม่ได้ ท่วงท่าลีลาเป็นที่น่าทึ่ง Amazing แก่ผู้คนที่ได้พบเห็น นั่นคือมวยไทย มาที่เม้นถัดไปครับ เอาจริงๆนะครับ ที่เสียเวลาเคมนี่ไม่มีประโยชน์ต่อประเทศเขมร เหตุผลที่การท่องเที่ยวไม่โตเพราะเรื่องความปลอดภัย และการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวมากกว่า หาทางเอาตังค์นักท่องเที่ยวทุกเม็ด ใครมันอยากจะไปเที่ยว ถ้าไปแบบไม่มีคนแนะนำ หรือไปแบบไม่มีข้อมูล โดนแพงกว่าเที่ยวไทยอีกครับ เพราะจะไปไหนก็โดนชาร์จทุกเม็ด มาที่คอมเมนต์ท่านถัดไปครับ ของเขาเป็นมรดกโลกก็จริง แต่ของมวยไทยเลยคำว่ามรดกโลกมาเยอะมาก รุ่นลูกรุ่นหลานจะกล่าวขานว่านี่คือตำนานที่จับต้องได้ สร้างรายได้ได้ให้กับประเทศ ให้กับนักกีฬา มันน่าภูมิใจนะ เลิกเถียงกันเถอะ ต่างคนต่างอยู่ไป รายได้เข้าประเทศและปากท้องของเราสำคัญกว่าเยอะ ที่สำคัญเราต้อง save มวยไทย และต่อยอดพัฒนาส่งเสริมให้ดีกว่ากุนขแมร์ มาที่ความคิดเห็นท่านถัดไปครับ มวยไทยมันคือศิลปะการต่อสู้ที่มีต้นกำเนิด มีตำรา มีแม่ไม้มวยไทย ไอ้มวยโบกตอ ไม่รู้จัก มีแหล่งกำเนิดมาจากไหน ก็เรื่องของโบกตอ มรดกโลกส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่หรือสิ่งก่อสร้าง เขาคงเอารูปแกะสลักในกำแพงไปเป็นมรดกโลกหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดไปครับ คนเขมรไม่รู้ประวัติศาสตร์ของชาติตนเองอย่างแท้จริง แต่ได้รับการเรียนการสอนโดยการแต่งเรื่องขึ้นมาเอง โดยคนเขมรที่พอจะมีความรู้เรื่องการบิดเบือน และการปลูกฝังการเกลียดชังชาติอื่น ที่เคยปกครองตนหรืออยู่เหนือตนในอดีต โดยไม่อ้างอิงหรือเทียบเคียงกับประวัติศาสตร์โลก หรือกับประวัติศาสตร์ชาติอื่นเลย เม้นถัดไปเลยครับ แค่ตั้งกฎกติกาใหม่ก็ได้เป็นกีฬาใหม่แล้ว เช่น ตบได้ กอดได้ หอมแก้มได้ ก็ได้เป็นกีฬาของตัวเองแล้ว และนี่จะเอาทุกอย่างของไทยไปเลยเหรอ อ้างว่าประเทศไม่พัฒนาเพราะสงคราม ผมว่าพวกคุณเองอ่ะไม่ยอมพัฒนาความคิดของตนเอง ไม่เคยยอมรับความผิด โทษแต่คนอื่น ว่าแต่คนอื่น เหนื่อยใจกับคนพวกนี้ เม้นถัดไปเลยครับ กัมพูชาต้องขอขอบคุณคนทำเอกสารขึ้นทะเบียนให้นะ ขณะที่ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ถูกทำลาย ยังสามารถอ้างนู่นอ้างนี่ให้เขาเชื่อ แล้วก็จดขึ้นทะเบียนให้ พวกที่เคมๆอ่ะต้องไปกราบคนทำเอกสารนะ มาที่คอมเมนต์ถัดไปครับ ตอนนี้ทราบว่าหลังซีเกมจะขึ้นทะเบียนสนามกีฬาด้วย ขอขึ้นทะเบียนในหมวดสิ่งของก่อสร้างที่หาเงินผ่อนส่งไม่ได้ ใกล้โดนยึด เม้นถัดไปครับ เป็นมรดกโลกแต่มีคนต่างชาติเข้าไปฝึกซ้อมไหมโบกตอ นี่ขนาดมวยไทยยังไม่ได้เป็นมรดกโลก ยังมีแข่งในโอลิมปิก แถมมีต่างชาติมาฝึกซ้อมมวยไทย ทั้งชายทั้งหญิงมากมาย เม้นถัดไปครับ ที่ได้ขึ้นทะเบียนเพราะว่ามันจะสูญหายไม่ใช่หรอ แต่ของไทยคนรู้จักทั่วโลกว่าเป็นมวยไทย แค่นี้มันก็ประสบความสำเร็จมากกว่าการขึ้นทะเบียนมากนะ เม้นถัดไปครับ เขมรยิ่งด่าไทยจะยิ่งลำบากนะ มองไกลๆนะ หมดกีฬาซีเกมไปก็ไม่มีใครสนใจแล้วจะรู้สึก คนไทยจะแอนตี้ทั่วประเทศ แล้วคิดไหมตัวเองยังต้องพึ่งพาไทย ความคิดเห็นถัดไปเลยครับ ที่ยูเนสโกเขาขึ้นให้เป็นการละเล่นพื้นบ้านไม่ใช่หรอพ่อหนุ่ม บางทีการศึกษาก็สำคัญนะ กินปลาเยอะๆ จะได้ไม่เป็นขี้ข้าชาติอื่น ครับแล้วนี่ก็คือคอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะครับ ที่แอดได้นำมาฝากแฟนๆครับ จากกรณีครับที่มีผู้กล้าครับหนุ่มชาวกัมพูชานั้นออกมาบอกว่าโบกตอนั้นคือมรดกโลกที่ยูเนสโกยอมรับ ส่วนมวยไทยนั้นยังไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ที่มาที่ไป และก็เหมือนเดิมครับ ยังอ้างว่ามวยไทยของเราก็มาจากโบกตอ แถมทางเขาครับก็ยังกล่าวอย่างมั่นใจด้วยครับ และก็ยังเน้นย้ำครับว่าให้แชร์ไปให้คนไทยได้ดูด้วย ก็เรียกได้ว่าอยู่ว่างไม่ได้ครับ เรียกทัวร์เลยครับ ครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ